นี่ไม่เอา กำลังสงสัยว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น มัน ถูกโจรปล้นดักปล้นหรือเปล่าหรือยังไงเดี๋ยวลงไปดูหน่อยสิ เอ้าเกิดอะไรขึ้นทำอะไร ฮะ ไม่เห็นทางมันเปลี่ยวๆคิดว่าถูกดักปล้นซะแล้ว โอ้ สุพรรณบุรีบอกว่าสร้างเขาเรียกอะไรถนนให้ควายเดิน มันไม่ใช่แล้วนี่ โอ้ดูดูพี่น้อง เออถ้าไม่รักกันจริงไม่มานะนี่โอ้สุดยอดสุดยอด เอา
มาอยู่มาเป็นป้องกันที่อบตนอกข้ามนี่แหละอยู่มาเป็นอย่าง
เขางานไม่ใช่ผู้ใหญ่เหรอ
ฮะ
ไม่ใช่ผู้ใหญ่อะไร
ผู้ใหญ่หลานบ้าง
ผู้ใหญ่ลานผู้ใหญ่ลาน
เออผู้ใหญ่หลาน
เวลาผู้ใหญ่หลานก็
บ้านบ้านผู้ใหญ่ลานเนี่ย
จ้ะนั่นแหละผู้ใหญ่เลย
แล้ว
จ้ะ
ที่เป็นน่ะ
ตัว
จ้ะ
ตัวผู้ใหญ่ลานเอง
อ๋อตัวเลยเลยนอบ
ครับอันนี้แกชื่ออะไร
นายบุญลือในงามละไม้
พลทหารบุญลืองามละไม้
งานละไม้
อ๋อ
เรียก
บุญลือ
ครับ ก็ให้นายกมอบให้เออเอานั่นแหละเอา ไม่เป็นไรให้แกจับนิดนึงแล้วก็
เออจับจับ
สวัสดีครับ วันนี้สมาคมทหารผ่านศึกจังหวัดสุพรรณบุรีโดยจ่าสิบเอกภูวดิษฐ์นรการ นายกสมาคมทหารผ่านศึกจังหวัดสุพรรณบุรีแล้วก็คณะกรรมการบริหารงานก็มาเยี่ยมพลทหารบุญลืองามละไม้นะครับซึ่งเป็นผู้ป่วยติดเตียงเนาะนะครับก็โอเคอ่ะเก็บเก็บก่อน นะครับ
อะไรวะนะ
คุณตาแกแกพูดได้ไหม
ได้จ้ะ
อ๋อพูดได้นะครับ คุณตาเคยไปรบที่ไหนมา
เสียงไม่ค่อยมีจะรู้
อารัน
เวียดนาม
โอ้ไปไปเวียดนามเลยตอนนี้อายุเท่าไหร่
เวียดนาม เจ็ดสิบเท่าไหร่
เจ็ดสิบแปด
เจ็ดเจ็ดสิบกว่า
โอ้เจ็ดสิบแปด
มีบัตรบัตรบัตรทางศึกไหม
นี่
เขาเขาดูบัตรื
อ ม
บัตรน่าจะชั้นชั้นสองนะ
โอ้แปลว่า
ชั้นสอง
นะครับคือรบหนักพี่น้องในอดีต
เมื่อได้
การเดินทางไปรบที่สงครามเวียดนามเนี่ย
เท่าไหร่แปดร้อย
รุ่นเสือดำไหม
ต่อปี
ใช่ไหมก็เป็นรุ่นเสือเสือดำพี่น้อง
รู้สึก
นะครับวันนี้คุณตาก็ไม่สบายทางสมาคมก็มาเยี่ยมหากสำนักงานองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกจังหวัดสุพรรณบุรี เห็นข่าวนี้ นะครับก็อย่าลืมมาเยี่ยมด้วยอ่ามายัง องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกสุพรรณบุรีเคยมาเยี่ยมไหม
เคยมาเยี่ยมมั้ยยัง
ยังเลยเหรอ
เคย
ยังเลยใช่ไหม
ยังเหรอ
ลูกก็ยังเหรอ
ยังมีมีมาหรือยังครับ
องค์การพันศึกเขามาเยี่ยมไหม
มีมีมาเยี่ยมมั้ยยัง
ไม่มีเขาไม่รู้ข่าวหรือไง
ยังไม่มีพระศึกมาเยี่ยมเลยใช่ไหม
จ้ะก็ยังว่าไม่มีใครมาดูมาอะไรเลย
แล้ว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 ได้ไปฮะติดต่อเขาเปล่า
เขาก็
นั่น
อัน
โทรให้
นั่นบัตร
นี้อันนี้บัตรบัตรบัตรสมาชิก
กับพี่
นั่นนั่นบัตรประมาณที่เอาบัตรทักษ์
นี่บัตรสมาชิกเรา
เอออันนี้บัตรผ่านศึก
ทางโน้นก็เหมือนกันบอกยังไม่มีใครไปดูเลยเมื่อการพี่เรา
ผู้ใหญ่ลานเองใช่ไหมเนี่ย
อ๋อ
จ้ะ
ชั้นสอง
รู้จักรู้ให้บ้านอยู่
เอาชั้นสองนี่ก็เปิด
บัตรบัตรชั้นสองครับ บัตรชั้นสองนักรบ
อ๋อเป็นประธานผ่านศึกชั้นที่สอง
นักรบเวียดนาม
อ๋อ
อันนี้บัตรสมาชิกสมาคมทหารผ่านศึก
มาขอขอถ่ายบัตรนู้นหน่อย
อันนี้
อันนี้ก็ลดค่าไฟค่าน้ำ
อยากค่าไฟค่าน้ำไม่ได้ลดลดแต่ค่าไฟ
ได้ไหม อ๋อ
ใช่ใช่ใช่
ลดค่าไฟ
ค่าน้ำมันต้องไฟน้ำร่วง
นี่มันน้ำมันหมู่บ้าน
น้ำประปาร่วง
อ๋อ
ที่จะได้
ต้อง ส่วนภูมิภาค
อันนี้
นั่นแหละ
มีเบอร์ติดต่อกับ
จะมีอะไร
ละเอียดนะ
ไม่มีลายอยู่
อ๋ออันนี้เป็นบัตรตลอดชีพ
ฝากฝากดูแลด้วยนะ ดูแล
ครับก็ในส่วนของสมาคมนะครับเดี๋ยวก็จะติดต่อประสานงานที่
โครงการ
สำนักงานองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตสุพรรณบุรีให้ นะครับเพื่อให้เขามาเยี่ยม ถ้ามาเยี่ยมเขาก็น่าจะมีพวกถุงยังชีพแล้วก็เงินใส่ซองประมาณสัก
ชั้นชั้นสองครั้งแล้วก็ชั้นสอง
หนึ่งพัน บาทนี้มั้ง
ที่กระโจม
นะครับอันนี้คือสิทธิ์แล้วก็ถ้า
ยังยังอยู่ที่
ตัวทหารผ่านศึกเสียชีวิต
ไอ้ บ้านที่อยู่แม่บ้านไอ้
เขาจะช่วยค่าทำศพ
แม่บ้านที่เขาตายตอนนั้น
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทนะ
นายกไป
ไปแต่เขายังยังป่วยก็ดีไหม
เออ
ตอนนี้เขา
อันนี้คุณตาเขายังแข็งแรงสุขภาพยังยัง
ไปไว้เนี้ยตรงข้ามได้
ไปได้อยู่ทีนี้ถามนิดนึงว่าคุณตาได้ทำฌาปนกิจสงเคราะห์ไว้ไหม
ไอ้นั่นไม่ทำอะไรนะประกันอะไรนั่นนะใช่ป่ะ
นึกออกไหม ฮะ ฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
อันนี้อันนี้เป็นบัตรบัตรบัตร
อันนี้เป็นบัตรสมาคมเฉยๆ
นี่บัตรบัตรสมาคม
บัตรสมาชิก
ที่เราไอ้ที่เสียที่ไปทำที่ดอนเจดีย์อะไรที่ว่านั่นนั่น
ใช่ใช่ใช่
อ๋อนี่เป็นบัตรสมาชิกไม่ไม่ใช่กอง
ไม่ใช่
ที่เราเสียตังค์อะ
ฌาปนกิจ
เสียที่
สองร้อย
เสียค่าบัตร
อันอันนี้เป็นแค่สมาชิกเฉยๆ
เราเราก็นึกว่าไอ้นั่นไป
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
มันเป็นสมาคมของทหารผ่านศึกสุพรรณบุรี
ครับ
มันไม่ใช่ประกัน
ถ้าไอ้
ครับ
ทำภารกิจมันต้องทำ
แต่ถ้าหากว่ามี เสียชีวิตก็จะได้ได้เงินหมื่นหมื่นเจ็ด
แล้ว ได้ได้
เป็นเป็นเป็นเรื่องเรื่องเงินเงินตรง
ไม่อันนี้อันนี้เราต้องชัดๆนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะ
ได้ทำประกันป่ะไม่ได้ทำนะ
อันนี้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 
พี่พี่พี่อย่าไปอ้างตัวนี้
อันนี้เป็นข้อข้อสมาคมไม่เกี่ยวกัน
เออ
อันนี้อันนี้
คือบัตรเนี้ย ถ้าเกิดเหตุอะไรเนี่ยให้เอาบัตรนี้ไปที่สำนักงานองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกอยู่ข้างวัดป่าเลไล เขาจะเขียนสำนักงานองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก
โรงเรียนกีฬา เด็กโรงเรียนกีฬา
ทีนี้ในส่วนบัตรนี้คือมีหน้าที่เข้ามาเยี่ยมเยือนดูแล ทีนี้เราก็จะนำข้อมูลอของทหารผ่านศึกที่ เป็นผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยกลับไปแจ้งที่สำนักงานตัวนี้ เออคือจะประสานให้ทีนี้หากเรื่องข้อมูลของการประสานงานประสานไม่ได้หรือว่าไม่เข้าใจสิทธิอะไรต่างๆก็ก็ก็ถามติดต่อพี่ละเอียดได้มีเบอร์ไหมเบอร์เบอร์พี่
นี่จ้ะ
ติดต่อตลอดนะ
ละเอียด เออเออ
ส่งข้าวไปทางนี้
นะครับ
จ้ะ
แล้วก็ให้ละเอียดประสานงานทางนี้
จ้ะ
ครับ อ๋อคุณตาบุญลืองามละไม้
อันนี้ไปโรงไปโรงพยาบาลบ่อยไหม
ไปก็ไปที่ว่าเป็นหนักนี่แหละเกมค่อยไปพอไปแล้วก็เป็น
อืม
ไปโรงไปโรงพยาบาลอะไร
ตรงนี้เลย โรงพยาบาลด้านช้างเลย
ด่านช้าง
อ๋อครับผม
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่สำราญก็ไปโรงพยาบาลบ่อยแต่
ใช่โรงพยาบาล
อืม
การผู้ออกจากโรงพยาบาลมาสร้างที่วันนึงก็ติดต่อกับลูกสาวเขาอยู่
ด้าน
รูปหล่อด้วยนี่ไม่ใช่ธรรมดา
แล้วที่ พี่ภูว่าสองคนก็คืออยู่ในพื้นที่ตำบล
ใช่ใช่ตำบลตำบลตรงข้ามตำบลตรงข้าม
ตำบลอะไรนะ ตำบลหนองขาม
ที่เดียวกันเหรอ
หนองขามนี่รู้สึกจะมีทหารผ่านศึกที่ไปรบเวียดนามหลายคนนะนี่
จ้ะ
ใช่
ห้าสิบ
ในหม้อนี้ก็มี
ห้าสิบต้องไหน
ก็ก่อนเราไปเยี่ยม
ห้าสิบสองนาย
ห้าสิบ
ใช่
ที่ไปรบเวียดนามนะ
รุ่นนั้น
มี
โอ้
มันมันห้าสิบต้องนายเลยรวมมันทั้งหมดเลย
มีหมู่หมู่หกอยู่คนยังอยู่ไหม
ครับ
เช้าที่ไหนอะ
ทหารมาศึกอะ
อ๋อทหารผ่านศึกห้าสิบสองนาย
หมู่หก หมู่หกผมไปเยี่ยมมาหลายปีแล้วหมู่หก
เอออันนี้อันนี้เก็บไว้ให้ดีเนี่ยบัตรโดยเฉพาะบัตรข้างบนเนี่ยเก็บไว้ให้ดี
เพราะว่ามีเรื่องอะไรไปติดต่อนู่น
แล้วเคยเคยได้ถามคุณตาไหม
ถ้าไม่เข้าใจก็ติดต่อละเอียด
เคยถามท่านไหมว่าได้เคยทำฌาปนกิจสงเคราะห์ไว้ไหมเขาจะหักรายเดือนจากบัญชีธนาคาร
ได้ทำป่ะที่องค์การพระศึก
ไม่รู้เหมือนกันเพราะได้ทำมาออกไหม
อ๋อไม่ได้ทำใช่ไหมอ๋อไม่ได้ทำ
ไม่ ไม่ได้ทำ อายุอายุเกินหรือเปล่า
อืมอืม ไม่ตอนนั้นตอนนั้นก็อาจจะไม่มีข้อมูล
เอียด มันมีหมู่หกอะหมู่หกที่เราเคยไปเยี่ยมเมื่อก่อนนู้นที่สมัยรองเหลืองศักดิ์ ยังอยู่ไหม
อันนั้นก็สงครามเวียดนามเหมือนกัน
ใช่
เยอะ
ยังอยู่ไหมที่อยู่หมู่หก จำได้ไหม
ไม่ได้
ลบรอเลยเนี่ยไม่ใช่ธรรมดาเนี่ย
หมู่หก
สมัย
หมู่หกของเราอยู่นู้น
สมัยสมัยหัวหน้าจุกอะที่ไปเยี่ยม
นี่ก็ลองเอาน้ำต้มน้ำมะละกอให้กินเพราะว่าไอ้พวกแก้มะเร็งแล้วลองให้กินมุก
เหรอ
แกแกเป็นอะไรแกป่วย
ลงเสียง
อ๋อกล่องเสียงอ๋อ
อ๋อ
ต้องเปลี่ยนกล้องใหม่
กล่องเสียงมีปัญหา
อืม
เป็นมะเร็งที่ต้ม
อืม อ๋อเออไม่เป็นไร
ตอนนี้
แล้วก็อาจจะส่งจังหวัดให้ไปผ้าไปเจาะก็ไม่เอามาอย่างนี้ดีกว่า
อ๋อ
เพราะกลัวอายุ
อ๋อครับผม
ไม่เอา
เยอะแล้วไง
เพราะอายุมากแล้วไม่ทำ
ใช่
แล้วแล้วก็คืนนอนยังไงฮะ
มองข้างในนะคะ
อุ้มอุ้มอุ้มมาข้างใน
ข้างในมีเตียงไหม
นี่ไง
เขาเขาเข็นเตียงเข้าไปเลยครับดันเตียงเข้าไปเลยครับ
ก็ดันดันแล้ว
อ๋อเข็นได้อ๋อ
อ๋อดันดัน
เข้าใจเข้าใจ
อืม
อ๋อ
เราย้าย
ถอดถอด
ไม่
ย้ายเตียงนี่ได้
ถอดถอดออกมาข้างนอก
วันก่อนเขามีคนเขาจะบริจาคเตียงคนป่วยแต่ทีนี้
ได้ไหม
เราเราไปเอาเลย
เราต้องไปเอา
เดี๋ยวเราเรากระบะมีเรากระบะไปเอา
เดี๋ยวนี้ผมจะมาป่าเนาะ
ใช่ไหม
ที่ไหนอยู่ไหน
อยู่กรุงเทพนั่นแหละ
ไปเอาที่เอาไปเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวจะประสานให้
เที่ยข้าวเลย
วันนั้นจะดำเขาถามผมว่า
ถ้าได้ก็ดีเราจะได้ไม่ต้องนั่งไปดันมา
เตียงต้องมาเที่ยข้าว
อืม
เออ
ที่ที่จะดำไม่รู้ว่าติดเตียงหรือว่าต้องคุยกับดำที
อ๋อ อ๋อ
กระเช้า
แถวแถวเขาลูกสมาชิก
บ้าน
เอียดเอียด
ครับ
จะดำอะ
เอียดเอายืดกระเช้าทำท่ามอบท่าถ่ายรูปจริง
อ๋อไม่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 เป็นไรเอามาอ่ะถือแค่ถือถือเฉยๆก็พอละแค่นี้แหละไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตาไม่เป็นไร
พ่อก็รู้นะ
โอ้
โอเค
โอ้สู้สู้นะตานะ เออเราทหารบรรศึกเราต้องเข้มแข็ง เออ
เดี๋ยว
อดทนสู้สู้
ต้องถามไอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง อ๋อ
อยู่เจ็ดสิบกว่า
อืม อายุเจ็ดสิบกว่า นะครับนี่คือสภาพความเป็นจริงของพี่น้องทหารผ่านศึกซึ่งอยู่ในพื้นที่ ถิ่นทุรกันดาร พลทหารบุญลืองามละไม้เนี่ยอยู่ในพื้นที่ตำบลหนองขามอำเภอหนองยะไซ
บนน้องขามอำเภอหนองไทย
จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับอันนี้คืออีกส่วนหนึ่งนะครับก็ฝากถึงผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองฝากถึง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมฝากถึง รัฐบาลนะครับตามที่กลุ่มพี่น้องเพื่อนนักรบไทยทุกหมู่เหล่า เขาไปยื่นขอรับเงินผดุงเกียรติจำนวน สามพัน บาท นะครับนี่คือสภาพความเป็นจริงอยากจะให้ผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองได้เห็นนะครับว่าสภาพของทหารผ่านศึกในพื้นถิ่นต่างจังหวัด
ใช่
มีความทุกข์ความยากอยู่ใช่ไหมท่านนายก
ใช่ใช่ เนี่ยพวกเราก็อยู่ดูแลกันอยู่ดูแลกันเองเพราะว่า
ครับ ครับ
เราไม่มีงบประมาณที่ทางภาครัฐเข้ามาดูแล
ครับ
เข้ามาช่วยเหลือเราก็ต้องดิ้นรน หารายได้ จากการที่เราจัดกิจกรรมต่างๆเพื่อนำเงินมาช่วยดูแลพี่น้องทหารผ่านศึกอย่างเช่นกระเช้าที่นำมา
ครับ
ให้มอบให้กับ ผู้ป่วยติดเตียงวันนี้ แล้วก็โดยการจัดกิจกรรมเพื่อหาเงินบางส่วนเข้ามาในการที่เราจะมาเยี่ยมเยียนผู้ป่วยติดเตียงและผู้เสียชีวิตต่างๆเนี่ยนี่คือสิ่งที่พวกเราได้ร่วมแรงร่วมใจกันทำในส่วนของสมาคมทหารผ่านศึกจังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งเราก็ไม่เคยที่จะไป เรียกร้องในสิ่งที่ภาครัฐน่าจะมีอะไรต่างๆให้กับพวกเราบ้างโดยสวัสดิการต่างๆเนี่ยโดยเฉพาะเงินประดุงเกียรติเนี่ยก็ยังไม่ไม่ทราบข่าวเลยว่าเขาจะให้พวกเราหรือเปล่าเพราะว่าเราอยู่กันยากเข็ญลำบากแม้แต่ที่ดินที่ทำมาหากินหลายคนไปรบมาเนี่ยไม่มีที่ทำมาหากินไม่มีที่อยู่อาศัยเราก็อยากจะได้ที่ดินทำกินอยากจะได้ที่ดินที่เราเป็นที่อยู่อาศัยของพวกเราบ้างตอนนี้ก็ยังไม่มีข่าวชัดเจนแล้วว่าจะมีที่ดินมอบให้กับพวกเราได้มีที่ทำกินหรือที่อยู่อาศัยกันบ้างหรือเปล่าเนี่ยก็รอฟังข่าวอยู่ครับ
ครับ ก็ฝากถึงรัฐบาลด้วยเนาะ
แค่ฝากถึงด้วยครับ
ครับ ก็คุณตาเดี๋ยวขออนุญาตเดินทางต่อ
ครับ
ครับครับสวัสดีครับ
เยี่ยมเยี่ยมผู้ใหญ่หลานต่อครับ
ครับ
ไป
ครับยังไงก็ประสาน
ครับ สู้ๆนะครับสู้ๆนะครับลุงสู้ๆ
ประสานพี่ อ่าสู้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 
ครับ
ติดติดต่อละเอียดนี่
เออเออเออได้
ถ้ามียังไงก็
มียังไงเราไม่ทิ้งกันเออเราไม่ทิ้งกันเดี๋ยวมาดูแลกัน เออเรามาดูแลกัน